สวัสดีครับ กลับมาเรียนรู้เทคนิคการใช้งาน Microsoft Excel ไปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการสร้างลำดับที่แบบข้ามเซลล์ว่าง ลองมาดูตัวอย่างง่ายๆกันนะฮะ อย่างเช่นในนี้นะครับผมมีลำดับที่ของทุกจังหวัดในประเทศไทย โดยที่ข้อมูลอันนี้ผมจงใจแยกแต่ละภาคนะครับ อย่างเช่น หนึ่งถึงเก้า เนี่ยเป็นภาคเหนือ แล้วก็จงใจมีช่องว่าง แล้วถัดมาเป็นภาคใต้แล้วมีช่องว่าง แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเนี่ย สูตรที่เราสนใจก็คืออยู่ที่คอลัมน์ A เดี๋ยวผมทำนี้ให้ดูก่อนแล้วกัน ผมลบพวกนี้ทิ้งไป แล้วตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสูตรแค่สูตรเดียวที่ถ้าผม Copy ลงมาข้างล่างเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเป็นการใส่เนี่ย running number โดยที่ข้ามช่องว่าง อย่างเช่นภาคเหนือมี เก้า จังหวัด แล้วก็แถวนี้ว่างไป แล้วถัดมาก็เป็นเบอร์ สิบ แบบนี้ หรือว่าภาคใต้มาจบที่เบอร์ ยี่สิบสาม แล้วถัดมาเป็น ยี่สิบสี่ นะฮะคราวนี้เรามาดูนะครับว่าสูตรพวกนี้เขียนยังไง เดี๋ยวผมขอเขียนด้วยตรงนี้แล้วกันนะครับ ขั้นที่หนึ่งเราต้องเข้าใจตัวฟังก์ชันหนึ่งที่ชื่อว่า count a แบบนี้ก่อนนะฮะ count a เนี่ยอย่างเช่นผมรวมตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีอยู่ สิบเอ็ด แถวนะครับ ดูได้ตรงนี้เขียน สิบเอ็ด R ก็คือ สิบเอ็ด row แล้วก็คูณ หนึ่ง C ก็คือ หนึ่ง คอลัมน์ count a ตัวนี้มันจะนับเซลล์ที่ไม่ได้มีค่าว่างนะครับ อย่างเช่นในนี้มาดูสูตรตรงนี้ สูตรตรงนี้ก็คือมี สิบเอ็ด แถว แต่ว่ามันส่งค่ากลับมาเป็นเลข สิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะใช้ความสามารถของอันนี้นะครับ คราวนี้มาดูผมเขียนบอกว่าอย่างที่หนึ่งต้องเช็คว่ามีค่าเป็น blank หรือเปล่า เราจะใช้ฟังก์ชัน is blank แบบนี้ สมมุติว่าผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ รหัส ไอ เอส โอ ของแต่ละจังหวัดเนี่ย ดูนะครับ ถ้าผม copy ลงมาเนี่ย อย่างเช่นแถวนี้มีค่า blank ก็จะส่งค่าเป็น true กลับมานะฮะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอา สอง สูตรนี้นะครับ ประยุกต์ว่าตัว is blank ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ร่วมกับตัว count a มา เพื่อที่จะทำสูตรที่เป็นแบบเนี้ยใส่ running number นะมาดูตัวอย่างนะครับ ผมบอกว่าถ้า ตรงนี้นะครับ is blank ถ้าตรงนี้เป็น blank ก็ให้ค่านี่ไม่ส่งค่าอะไรกลับมา เหมือนกับแถวตรงเนี้ยใต้เลขเก้าตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับก็ให้ count a โดยที่ count a ผมก็จะบอกว่าเป็นคอลัมน์ไหนก็ได้ในนี้ เพราะทุกคอลัมน์นะครับมี pattern เหมือนกัน คืออย่างเช่นผมบอกว่าเอาคอลัมน์ B ตรง บี ห้า แล้วกัน เขาตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้นะครับ เราจะต้องเริ่มต้นตัวนี้ด้วยการ fix ไว้ คือง่ายถ้าสูตรนี้ copy ลงมาข้างล่าง ตรงเขา A ตัวแรกก็จะ fix ที่ บี ห้า ส่วนถัดมาเป็น บี หก เพื่อจะได้เป็นเลข สอง สาม สี่ ห้า ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบนี้ แล้วผมก็ปิดวงเล็บตัวสุดท้าย อ่าคราวนี้ดูนะฮะ ถ้าผม copy สูตรนี้ลงมา สมมุติเอาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเราสามารถได้ตัว running number โดยที่ข้ามช่องว่างเห็นไหมครับ ตรงนี้หนึ่งถึงเก้าภาคเหนือเนี่ย แล้วก็ถัดมา สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โดยที่ตัวนี้สมมติผมจงใจแทรกตัวแถวขึ้นมาสักหนึ่งแถวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะ ผม insert ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็เว้นไว้แล้วก็เป็น ห้า หก เจ็ด แปด หรือว่าผมจะแทรกมากกว่าหนึ่งแถวก็ได้นะฮะอ่าลองดูเนี่ย ผมเอาหลาย ๆ แถวเลย คลิกขวา insert นะครับ running number พวกนี้ก็ยังทำงานถูกต้องนะฮะ หรือว่าลบแถวบางแถวทิ้งไปนะครับ delete เนี่ยมันก็ต่อได้ถูก หรือว่าจะลบแถวที่มีข้อมูลก็ได้ อย่างเช่นผมลบแม่ฮ่องสอนทิ้งให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ running number ก็รันถูกนะครับ อันนี้คือเทคนิคในการใช้สูตรในการสร้างลำดับที่มีการข้ามเซลล์ว่างนั่นเองนะครับ ลองเอาเทคนิคเหล่านี้ไปลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ